ASMR Good Vibe สัมผัสรักด้วยหัวใจ โปรแกรมเสียงสลายความกังวลใจ โปรแกรมนำภาวนาเสียงนี้สามารถใช้ในการทำสมาธิ ในการนำภาวนา และในการผ่อนคลาย เพื่อสลายความเจ็บปวด ความกังวล ความสับสน ความทุกข์ในจิตใจ เริ่มต้นนำเข้าสู่ การภาวนา ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึง อากาศ ที่ไหลผ่านเข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ยาวๆ รู้สึกถึง ความผ่อนคลาย ทุกส่วน ทุกอวัยวะ รู้สึกถึงความโปร่งสบาย ของสมอง หายใจให้ลึกยิ่งขึ้น และผ่อนออกให้ยาวยิ่งขึ้น เพื่อให้ลมหายใจ เป็นส่วนหนึ่ง ในการนำเรากลับคืนสู่ การตระหนักรู้ รู้ทุกส่วนของร่างกาย รู้เนื้อรู้ตัว รู้ถึงออกซิเจนที่ไหลเข้า และระบายออก ปล่อยให้สมองผ่อนคลาย ทุกความตึงเครียด สลายออกไป ให้เราหยุด ทุกสรรพสิ่งในชีวิต เอาไว้ที่การหายใจ ว่างเปล่า ไม่มีนิยาม คำพูด ชื่อเรียก หรือสิ่งใด เกิดขึ้นแก่ตัวเราในตอนนี้ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนไหล่ อาจจะขยับสักนิดนึง เพื่อให้เรารู้สึก ถึงความสบาย ยิ่งขึ้น ให้ทุกเรื่องราวในชีวิต ไหลผ่านเสมือน ไม่ใช่ ตัวเราเอง สลายความรู้สึกที่แบกรับออกไป สลายความวุ่นวายใจ รู้ว่าไม่ใช่เราแล้ว ในตอนนี้ ให้ทุกอย่าง เป็นเพียงสิ่งที่ลอยออกไปจากความรู้สึกว่ามันเป็นเรา ไปสู่ความรู้สึกเป็นอิสระ ผ่อนคลายร่างกาย ให้รู้สึกถึงความเบา โล่ง และอนุญาตให้ตัวเอง ไม่มีเสียงใดรบกวนจิตใจในเวลานี้ ให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ได้ผ่อนคลาย ได้หยุดพัก ให้ทุกเรื่องราวที่หนักใจ ได้เป็นอิสระจากการแบกรับของตัวเราเอง ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจหลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกัน ให้กายผ่อนคลาย ใจเบาสบาย และให้จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของเราได้ชี้แนะหนทางแห่งการแก้ทุกปัญหา สลายความกลัว คลายความกังวล เรามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเหนือกว่าความสามารถของมนุษย์ คอยชี้นำหนทางให้แก่ตัวเรา ให้เราได้สามารถตื่นจากความกลัว ตื่นจากความกังวลใจ และปล่อยวางความทุกข์ใจ ให้พลังงานที่เหนือกว่า ได้ช่วยนำพาเรา เข้าสู่ ภูมิปัญญาอันบริสุทธิ์ ภายในความสงบเงียบ ให้เสียงนำภาวนานี้ พาเรา กลับสู่ ความรู้แจ้ง อันบริสุทธิ์ ทุกองค์ความรู้ ทุกภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาติ ได้อยู่ภายในจิตวิญญาณ ของเราเช่นเดียวกัน ขอให้เราให้อนุญาตในการเปิดรับ ภูมิปัญญานี้ กลับคืนมา ให้เรามีความสามารถ ในการเชื่อมโยงและเข้าถึง Akashic Record ให้ทุกภาระ ที่มนุษย์ไม่อาจ รู้เห็น หรือจัดการ ได้วางลง และเปิดทางให้จิตวิญญาณชี้นำ หนทางที่ง่ายกว่า ถูกต้อง เหมาะสม และฉันอนุญาต ให้ฉันเป็นอิสระ จากการนึกคิด ในฐานของโฮโลแกรม ไปสู่การเปิดกว้าง ในภูมิปัญญาของจิตวิญญาณ ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน เปิดใจ สลายความกังวลใจ ให้ฉันได้รับรู้ ถึงคำตอบ อันง่ายดาย ที่จะนำพาชีวิตของฉัน ปลดสลายภาระอันหนักอึ้ง ทั้งร่างกายจิตใจ และสถานการณ์ รอบตัว ฉันอนุญาตให้ฉัน วางการคิดทุกอย่าง ในฐานของตัวตน อัตตา ความเป็นมนุษย์ของฉัน ให้ข้อจำกัด ที่ฉันเชื่อ ว่ามีอยู่ ได้สลายหายวับ ไปอย่างทันตาเห็น ให้ทุกอย่างได้อยู่ในกระบวนการ ของการไว้วางใจ การจัดสรรของ Divine Higher Self เทวดาประจำตัว ผู้ปกปักรักษา ชีวิตของฉัน ให้พวกเขาได้เปิดหัวใจของฉัน ออกสู่ความเชื่อมั่น แห่งปาฏิหาริย์ ทุกอย่างในชีวิตหลังจากนี้ จะเป็นการนำทาง อันศักดิ์สิทธิ์ ที่พาฉันคลี่คลาย ทุกปัญหา สลายความรู้สึก เหนื่อยล้า ที่ต้องรับภาระ ทั้งความกลัว ความทุกข์ ความไม่ชอบใจ ให้จิตใจของฉัน เบาที่สุด เพื่อเปิดรับ องค์ความรู้ ที่บริสุทธิ์ชัดเจน ถึงเป้าหมายชีวิต การดำรงอยู่ และหนทาง ที่ฉันเลือกมา เพื่อทดสอบ ความสามารถ ของจิตวิญญาณฉันเอง ขอให้คำแนะนำและคำตอบได้เกิดขึ้นแก่ชีวิต โดยง่ายดาย ขอให้ฉันได้รับรู้ และผ่อนคลาย ความกังวลใจ ในไม่ช้า ทุกอย่าง จะราบรื่น และทุกสิ่ง อยู่ในกระบวนการ แห่งการสรรสร้าง ตัวตนของฉัน ไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ให้ฉันเชื่อมโยง ต่อปาฏิหาริย์ ที่สร้างชีวิตใหม่ อย่างไร้อุปสรรคขวากหนาม และนับตั้งแต่นี้ ฉันไว้วางใจ จิตวิญญาณนำทางของฉัน ฉันขอวางความกังวลใจทั้งหมด ให้จักรวาลได้สลายมันออกไป และนำทางฉันเข้าสู่คำตอบ ที่ชัดเจน ในหนทางของชีวิต ขอให้ความรู้สึกทุกข์ทั้งหมดนั้น ได้ถูกวางลง หลังจบโปรแกรมคลิปเสียงนี้ และให้ตัวเราได้ตื่นรู้เบิกบาน อย่างดีเยี่ยมที่สุด เพื่อหลอมรวมร่างกายจิตใจ เป็นส่วนหนึ่งของหนทาง แห่งจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์โดยแท้ ให้ความหนักใจทั้งหลาย ได้สลายหายไป ให้หัวใจกลับมา เข้มแข็ง อีกครั้ง หายใจเข้าลึก รู้สึกถึงความรัก ที่ไหลอาบทั่วร่างกายพร้อมกับออกซิเจน หายใจออกให้ยาวที่สุด นำความกังวลใจและความกลัว ไหลออกไป และให้หัวใจนำทาง ด้วยความเบาสบายที่สุด ขอให้เชื่อมั่น ในหนทางแห่งจิตวิญญาณและปาฏิหาริย์ ขอให้รู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรา ดังเช่น เทวดาประจำตัว ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อการเรียนรู้ในโลกนี้อย่างบริบูรณ์ที่สุด เพื่อหัวใจกลับคืนสู่ความเบาสบายที่สุด เพื่อให้สมองได้ผ่อนพัก และให้หัวใจนำทาง ทุกอย่าง จะเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และนำความรักกลับคืนสู่ชีวิต กลับคืนสู่หัวใจ ขอให้ค่อยๆขยับร่างกายช้าๆ รู้สึกถึงการกลับมา สู่ปัจจุบันขณะ ลืมตาขึ้น แล้วมอง แสงอันสว่างไสว บอกกับตัวเองว่า ฉันได้สลาย ทุกเรื่องราว ที่ฉันหวาดกลัว และกังวลใจ ให้จิตวิญญาณนำทางของฉัน ได้จัดการทุกอย่าง ให้คืนสู่ความสงบ คืนสู่ความเข้าใจ และให้ทุกเรื่องราวได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมด้วยดี ฉันขอวางความกังวลใจทั้งหมดไว้ ด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่น ในจิตวิญญาณตนเอง ขอให้ทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณได้รับการแก้ปัญหา อย่างถูกต้องและเหมาะสม ขอให้จิตใจได้สลายความกลัวและความกังวล เพื่อให้เปิดใจรับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต สัมผัสรักด้วยหัวใจ Inside Love